โอมชานติ วันนี้วันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน ปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกปัปตดา ซึ่งพูดโดยอแวกปัปตดาเมื่อวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน ปี 2007 หัวข้อของมูร์ลีก็คือ ในขณะที่นำพลังแห่งสัจจะและความบริสุทธิ์เข้ามาสู่รูปแบบของลูก จงรักษาความสมดุลของการอยู่อย่างเป็นลูกและก็เป็นนาย วันนี้พ่อที่แท้จริง ครูที่แท้จริง และซักกูรูที่แท้จริง กำลังมองดูลูกๆของท่านผู้ที่เป็นตัวแห่งสัจจะและเป็นตัวของพลัง เพราะพลังแห่งสัจจะนั้นสูงส่งที่สุด พื้นฐานของพลังแห่งสัจจะก็คือความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ขออย่าได้ให้มีชื่อหรือร่องรอยของความไม่บริสุทธิ์อยู่ในความคิดคำพูดการกระทำความสัมพันธ์ การติดต่อหรือแม้ในความฝันของลูก อะไรที่ปรากฏให้เห็นในรูปแบบทางปฏิบัติของความบริสุทธิ์เช่นนั้น ความสูงส่งนั้นปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนบนใบหน้า และความประพฤติของดวงญาณที่บริสุทธิ์เช่นนั้น ในดวงตาของเขาพวกเขาจะมีประกายของจิตวิญญาณ บนใบหน้าของพวกเขาก็จะมีความเบิกบานแจ่มใสอยู่เสมอ และในความประพฤติของเขาในทุกๆย่างก้าวของเขา พวกเขาจะเป็นคามาโยคีเหมือนกับพ่อ ลูกๆทั้งหลายกำลังทำตามหนทางแห่งสัจจะ ผ่านพ่อที่แท้จริง ในเวลานี้ คนหลายคนในโลกพูดว่าพวกเขากำลังทำตามหนทางแห่งสัจจะ และพวกเขาก็ยังพูดถึงสัจจะ แต่ความบริสุทธิ์ที่สมบูรณ์เท่านั้น คือพลังแห่งสัจจะที่แท้จริง และลูกๆทั้งหลายก็กำลังจะมาเป็นเช่นนั้นในเวลานี้ ในยุคบรรจบพบกันนี้ การบรรลุผลที่สูงส่งของยุคบรรจบพบกันนี้ก็คือพลังแห่งสัจจะ และพลังของความบริสุทธิ์ และการบรรลุผลของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนั้น ก็เป็นของลูกๆบรามิน ผู้ที่จะมาเป็นเทพในยุคทอง และก็อยู่อย่างบริสุทธิ์ในเรื่องของทั้งดวงญาณและก็ร่างกาย ตลอดทั่วทั้งโลกหรือทั่วทั้งวงจร ไม่มีดวงญาณอื่นใดกลับมาบริสุทธิ์ได้ในเรื่องของทั้งดวงญาณและร่างกาย พวกเขานั้นกลับมาบริสุทธิ์ในเรื่องของดวงญาณ แต่พวกเขาไม่ได้รับร่างกายที่บริสุทธิ์ ดังนั้นในเวลานี้ลูกๆทั้งหลายนั้นกำลังซึมซับความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์นั้น ลูกพูดด้วยความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณ ลูกนั้นจดจำได้ไหมว่าลูกพูดอะไรด้วยความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณนั้น ให้จดจำสิ่งนั้น ลูกๆทั้งหลายได้พูดจากหัวใจของลูก และจากประสบการณ์ของลูกว่าความบริสุทธิ์นั้นเป็นสิทธิกำเนิดของลูก สิทธิกำเนิดนั้นจะได้รับอย่างง่ายดาย เพราะเพื่อที่จะได้รับความบริสุทธิ์และสัจจะ ลูกๆทั้งหลาย ก่อนอื่นนั้นจำรูปแบบของดวงญาณที่แท้จริงของลูกได้ ลูกนั้นได้จำพ่อที่แท้จริงของลูก ครูและจักกูรูที่แท้จริงของลูกได้ พรขอให้ลูกรับสิทธิ์ในสถานะที่สูงส่งโดยการเปลี่ยนแปลงตัวลูกเองแล้วมาเป็นภาพลักษณ์ของการค้ำจุนต่อโลก เพื่อที่ลูกๆจะได้รับสถานะที่สูงส่งการสอนของบัพดาดาก็คือลูกๆ ลูกแต่ละคนจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวลูกเอง แทนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวลูกเองเมื่อลูกคิดถึงหรือมีความคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์หรือดวงญาณอื่นๆ หรือคิดว่าลูกนั้นจะต้องได้รับการรอดพ้นบางอย่าง ได้รับความร่วมมือหรือการค้ำจุน แล้วลูกต่อมาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวลูกเอง เมื่อลูกเปลี่ยนแปลงตัวลูกเองบนพื้นฐานของการค้ำจุนบางอย่าง รางวัลของลูกนั้นก็ยังขึ้นอยู่กับการค้ำจุนบางอย่างนั้นด้วย เพราะสิ่งนี้บัญชีการสะสมของลูกก็จะถูกแบ่งปันไประหว่างการค้ำจุนที่ลูกเอามา มากมายอย่างไร เพราะฉะนั้นให้มีเป้าหมายว่าลูกนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวลูกเองในการอยู่อย่างเป็นรูปลักษณ์ของการค้ำจุนต่อโลก คติพจน์โดยการมีความจริงจังและกระตือรือร้นและความคิดที่สูงส่งในทุกๆชุมนุม ความสำเร็จนั้นจะได้รับการรับรองเรียบร้อย อัจฉะโอมชานติ